นะคะทุกคน นะคะ เป็นพวงเป็นพวงแบบนี้เลย นะคะ ไว <laughs> นะคะ มันตาสะออนนะคะ แต่ว่ากว่าจะได้มาก็ยากอยู่นะคะ เจ้าที่แรง <laughs> มดเยอะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าดีนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนไปกินมะม่วงนะคะก็ก่อนจะไปกินเราก็ไปทำน้ำอ่า น้ำจิ้มก่อนนะคะจะกินมะม่วงมะม่วงมันๆกรอบๆนะคะกับน้ำปลาร้านัวๆนะคะเผ็ดๆจวดๆกันนะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปรุง น้ำปลาร้ากันก่อนนะคะน้ำจิ้มกันก่อนนะคะเดี๋ยวตีพาไปทำเลยค่ะ
ปรุงน้ำจิ้มกันเลยนะคะทุกคนนะคะปรุงน้ำจิ้มเลยค่ะน้ำจิ้มปลาร้านัวๆนะคะ เขย่าก่อนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายตรงนี้นะคะ ผงชูรสนะคะ หัวหอมนะคะ ใส่ลงเลยนะคะหัวหอมเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ลงไปเลย ข้าวคั่วนะคะเดี๋ยวตีจะเอาซ่อนก่อนนะคะก็ข้าวคั่วนะคะ ไปเลยนะคะสูตรนี้นะคะข้าวคั่วใส่ลงไปเลยนะคะ จะได้เป็นนัวๆนะคะ พริกผงนะคะ จวดๆเลยนะคะ แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะคะ ยังไม่เผ็ดพอนะคะใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดกล่องเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มน้ำตาลอีกนิดนะคะทุกคน คนนี้นะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะน้ำจิ้มเรานะคะก็ไปกินกันเลยค่ะไปกินมะม่วงกันเลยนะคะแล้วก็ พาไปเดี๋ยวตีพาขี่รถพ่วงไปนะคะ
นี่คือรถคันที่เราจะไปนะคะทุกคน จะพาขี่รถพ่วงนะคะ มาขี่รถพ่วงไปด้วยกันเลยนะคะมาเลยค่ะทุกคน สตาร์ทได้ไหมคะ รถไม่ได้ปลดอะ เลขนะคะ รถไหลรถไหล <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนจะไปรอดไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวพอ
ไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน ติดได้แล้วนะคะอ้าวติดไม่ได้อีกนะคะ โอเคนะคะ โอเคจะไปได้ไหมเนาะ อู้กระรอก กระรอกเห็นไหมคะซูมเข้ามา โอเคค่ะ จะได้กินไหมคะวันนี้ <laughs> โอเคค่ะน่าจะติดแล้ว เราก็ไปกันเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็ใกล้จะถึงสถานที่ของเราที่จะกินมะม่วงกันแล้วนะคะ ริมสระเหมือนเดิมนะคะ มะม่วงก็ไปเอามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจิ้มจะหกหมดก่อนที่จะไม่ได้กินนะคะ ทางไม่ค่อยดี สักเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะทุกคน ก็ สถานที่ที่เราจะไปแล้วนะคะ โอ้โห ได้โอกาสเลยนะคะ ลูกสาวได้โอกาสกันเลยโดดขึ้นรถกันเลยเลยนะคะ โอเคนะคะ ดูบรรยากาศกันนะคะริมสระน้ำนะคะทุกคน นะคะ
มะม่วงที่เราไปเอามานะคะ มะม่วงกรอบๆสดๆใหม่ๆเลยนะคะ อยู่ตรงนั้นครับ อ่ะโอเคนะคะ นะคะนี่คือมะม่วงนะคะ ปอกแล้วเราก็ล้างน้ำด้วยนะคะ น้ำจะมานะคะ มะม่วงนี้จะเป็นมะม่วงกรอบนะคะทุกคน มันจะเป็นมะม่วงกรอบอาจะออกรสชาติสามรสชาติเหมือนเดิมนะคะ วันนี้อากาศร้อนมากเลยนะคะฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วฝนตกก็พอดีเอารถไปนะแล้วเอารถรถก็ไปคานะคะ ร้อนมากเลยนะคะไม่มีลมนะคะ วันนี้ เมื่อเช้าก็รู้สึกว่าฝนเช้าฟ้าฝนมาด้วยนะคะแต่ฝนไม่ตกนะคะสงสัยจะเอาเป็นตอนเย็นนะคะ ดูดูยางนะคะเยอะมากเลยนะคะเราต้องล้างน้ำเอายางออกก่อนนะคะถ้าไม่งั้นกินไม่ได้นะคะ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ก็คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินมะม่วงนะคะ มะม่วงกรอบๆมันๆเปรี้ยวๆนิดนึงน้ำปลาร้านัวๆจวดๆเผ็ดๆจุดๆเลยนะคะ ทุกคน อร่อยนะคะ พูดมาน้ำลายแตกนะคะ อ่า หน้าตาน่ากินไหมคะ นะคะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะ นัวนัวหวานหวานๆออกหวานหวานนัวนัวๆปิ๊บอ่าหวานหวานนัวนัวเผ็ดเผ็ดนิดนึงนะคะ ทุกคนนะคะมากินด้วยกันนะคะ อันนี้มะม่วงนะคะมะม่วงนี่ก็มีปอกเปลือกด้วยไม่ปอกเปลือกด้วยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงสดๆเก็บมาจากต้นเลยนะคะ ทุกคน เก็บมาจากต้นสดๆใหม่ๆใบยังเขียวยั่วเยะยั่วเยะอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เอ่อหน้านี้ก็หน้ามะม่วงเนาะผลไม้ตามฤดูนะคะมะม่วงที่สวนตีก็มีเยอะนะคะมะม่วงที่สวนมีทั้งมะม่วงเปรี้ยวมะม่วงมันมะม่วงกรอบนะคะ มะม่วงเขียวเสวยนะคะ ทุกคนก็อ่าพอสุกมาก็เก็บไว้กินนะคะบ่มไว้กินนะคะ ทุกคนนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มะม่วงนะคะ ทุกคนมากินด้วยกันนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ทุกคนนะคะมาค่ะทุกคนเปรี้ยวปากแล้วนะคะ ไม่พูดเยอะแล้วมาค่ะ มากินกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อื้อหือ กรอบมากๆเลยค่ะ หยุดย้อยนะคะหยุดย้อยนะคะ อ่า อื้อหือ ทั้งแมงมี่ทั้งแมงวันนะคะ มาค่ะ อากาศก็ร้อน เมนูวันหยุดนะคะ นะคะทุกคน นะคะ กรอบมากค่ะ กัดทีละอย่างกรอบกรอบกรอบเลยนะคะ ค่ะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันค่ะ กับบรรยากาศริมสระน้ำนะคะ สุดยอดอย่างนี้เลย น้ำปลาร้าก็นัว ออกหวานๆนัวๆเผ็ดๆโอ้โหทำงานมาเหนื่อยๆ มากินนี่มีเรี่ยวมีแรงเลย ม่วง เป็นพวงเป็นพวงอย่างนี้เลย ไว <laughs> นะคะ มันตาสะออนนะคะ แต่ว่ากว่าจะได้มาก็ยากอยู่นะคะ เจ้าที่แรง <laughs> มดเยอะนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้า ถ้ามีเวลาก็ว่าจะว่าว่าจะขึ้นไปขายอยู่ มะม่วงอันนี้มันมันกรอบมันอร่อยนะคะ ลูกจะไม่ใหญ่ไม่โต แต่กรอบอร่อย กินก่อนที่มันจะอ่าจะมันจะแก่หรือว่ามันจะเข้ากลับนะคะมะม่วงนี้ ถ้ามันเป็นมะม่วงแก่หรือว่าเข้ากลับไปแล้ว มันจะกินมันจะไม่ค่อยกรอบสักเท่าไหร่นะคะ ถ้ากินตอนนี้มันจะกรอบดีมากเลย อื้อหือ นะคะ อื้อหือ มะม่วงไม่ได้ซื้อกินลงไปเลยนะคะ <laughs> มาค่ะทุกคน เริ่มอาการเผ็ดแล้วค่ะ แต่คำใหญ่นักมันก็ย่ำไม่ได้ <laughs> ถามมาเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวนะคะ เพราะว่ามะม่วงนี้มันเป็นมะม่วงสามรสชาตินะคะ มะม่วงกรอบมัน เปรี้ยวนิดนึงนะคะ ถ้าเรากินใส่น้ำปลาร้า อันนี้แล้ว มันจะไม่ออกรสชาติเปรี้ยวเลยนะคะ มันจะออกกรอบๆมันๆไปนะคะ ถ้าจะให้พูด มะม่วงแนวเนี้ย นะคะ ถ้าจะให้พูดก็คือ อยู่ที่บ้านตีทั้งต้นมีแค่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ คือออกรสชาติแบบนี้เหลือนั่นจะ เป็นมะม่วงเขียวเสวยหรือว่ามะม่วงป่าเป็นมะม่วงป่าแล้วก็เป็นมะม่วงแก้วเขาเรียกว่ามะม่วงแก้วป่า มะม่วงกำปั้นน่ะ มีเยอะ แต่มะม่วงแบบเนี้ยมีแค่ต้นเดียวจะออกเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ไปงั้นน่ะมีเยอะค่ะแต่มะม่วงต้นนี้มันจะออกแบบ ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อว่ามะม่วงอะไรนะคะ แต่ว่ามันเป็นประเภทที่ว่า มะม่วงที่ว่าออกสามรสชาติอ่ะ มันจะมีมัน แล้วก็ออกมันกรอบ อ่า แล้วก็เปรี้ยวนิดนึงนะคะ ไม่เปรี้ยวเยอะนะคะ หรือว่าส้มนิดนึงนะคะ ไม่ส้มเยอะนะคะ ค่ะ อือหือ หรือว่าถามว่า เอามาดองได้ไหม มาดองได้ไหม ไม่น่าจะได้อะแต่ตีไม่เคยดองมะม่วงหรอกค่ะ เห็นเขาเอามาดองกันมีแต่มะม่วงแก้วนะคะ เห็นเขาเอามาดองกัน หรือเราไม่กินสำหรับพี่ก็ จะออกเปรี้ยวๆนิดนึง ไม่กินใส่น้ำพริกก็ได้ แต่มันออกเปรี้ยวๆใส่นิดนึงนะคะ ไม่เปรี้ยวเยอะ ถ้าเป็นคนทำงานเหนื่อยๆเอาไปปอกใส่จานไว้กิน พอดีเลยนะคะ แต่ว่าแก้เหงานอนไหม ไม่เท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ มันไม่เปรี้ยวสักเท่าไหร่ค่ะ บรรยากาศลมพัดอ่อนๆนะคะ ลมพัด อ่า ลมพัดเป็นแบบ ลมพัดวิวๆอ่อนๆนิดนึงนะคะ กินไม่หมดหรอกนะคะจะให้พี่กบอ้วนกินด้วย ก็คลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ก็จะจบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับตีหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย